สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เช้านี้ก็มีสาระเกี่ยวกับการเทรดมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เช่นเคยเช่นกันว่าผมได้ไอเดียมาจากทวีตพี่มาร์กแล้วครับ ทวีตเนี่ยนะแกพูดถึงคำนี้ฮะผมสะดุดตรงเนี้ย knowing the math behind your trading ครับคือการรู้ รู้ค่าตัวเลขครับ รู้ตัวเลขกันนะ the math นี่ผมแปลว่าเป็นตัวเลข รู้ตัวเลขที่อยู่เบื้องหลังการเทรดคุณน่ะมันเป็น เหมือนกับแต้มต่อนะ ใครรู้จักคนนั้นจะมีโอกาส สำเร็จในการเทรดมากกว่าประมาณนี้นะฮะ คือถ้าคุณรู้ รู้มากเท่าไหร่เนี่ยคุณจะเข้าใจตัวเองและเข้าใจเกมการเทรดมากขึ้น แต่ทวีตเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องของการคือราคามันลงอะ ราคาลงมากเท่าไหร่ แล้วก็คุณซื้อ คุณซื้อถัวหรือคุณปล่อยให้ราคามันลงมากเท่าไหร่ แล้วก็ประมาณว่าเพื่อนคุณอีกคนนึงก็ซื้อ ราคาที่ต่ำกว่า แต่ว่าถ้ามันลงหนักไปจริงๆเนี่ยจนถึงก้นเนี่ยนะ บางทีการขาดทุนของคุณกับเพื่อน คือคุณซื้อก่อนใช่ไหมเพื่อนซื้อที่หลังเนี่ย การขาดทุนก็ สูสีกันนะฮะ ถือว่าไม่ได้เปรียบอะไรนะครับเนี่ยเป็นเป็นทวีตนะ ซึ่ง เป็นเนื้อหาที่ ผมว่าไม่น่าไม่น่าจะสำคัญนะ เมื่อเทียบกับเนื้อหาอื่นนะฮะเนี่ยดูนะ นี่ครับ ผมชอบตรงนี้มากกว่านะ แกได้พูดถึงว่าเนี่ยข้อนี้นะ มีเทรดเดอร์น้อยคนนัก ที่รู้จักคณิตศาสตร์เบื้องหลังผลการเทรดตัวเองครับ ถ้าใครก็ตามครับ ที่รู้จักค่านี้ดีนะ เขาจะสามารถเอามันมา เป็นตัวตัวช่วยครับ ปรับปรุง performance trade ตัวเองให้ดีขึ้นได้ครับนะฮะด้วยการนะครับ ใส่ใจในสิ่งที่เรียกว่า risk reward ฮะ คือถ้าคุณเอาข้อมูล risk reward ตัวเองมาใช้เนี่ย แล้วคุณปรับให้ดีนะ มันจะเพิ่ม performance คุณได้ครับนะฮะ ซึ่งอันเนี้ย ฟอนต์แบบนี้ผมว่าน่าจะมาจากหนังสือที่ที่ชื่อว่านี่นะ Think and Trade Like Champion ฮะ ก็นี่ฮะเล่มนี้นะ ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้นะครับ มีขายที่ ร้านหนังสือทั่วไปครับ แล้วก็ investing นะฮะ บทความนี้เขาสรุปดีนะ Happy Voyager นะครับ เขาได้สรุป พูดถึงเนี่ย มีข้อหนึ่งเขาพูดว่าเนี่ย ไหนหน้าไหนหน้า นี่ครับ knowing truth about trading ครับ แล้วก็ เขาบอกว่าคุณต้อง ควบคุมการเทรดตัวเองด้วยการนะครับ เข้าใจ เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าคณิตศาสตร์ ตัวเลข เบื้องหลังเนี่ยการเทรดคุณเป็นยังไงครับ แล้วก็ มีการ ติดตามผลการเทรดครับ บันทึก ทุกการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็มีการ วิเคราะห์ ผลการเทรดตัวเองครับ รวมถึง หาให้ได้ครับว่า ความแม่นยำของการเทรดคุณคืออะไรครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ ที่เขาสรุปมาได้จากหนังสือเล่มนี้นะ คุณก็ ลองซื้ออ่านด้วยนะครับเล่มนี้นะ หรือใครมีก็ลองหยิบมาอ่านด้วยนะฮะ เล่มนี้ดีดีมากแนะนำให้ซื้อมาอ่านนะฮะ แล้วจากนั้นพี่มาร์คก็พูดถึงเนี่ยฮะ จริงๆนะ ผลกำไรอ่ะมันเป็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของสมการ การเทรดที่สำเร็จเท่านั้นครับ คุณต้อง ใส่ใจ ที่มานะที่มาของของสมการคือคือ อ่า profit เนี่ยกำไรมันเป็นแค่เหมือนกับผลลัพธ์ ผลลัพธ์ของสมการนะฮะพูดง่ายๆนะ ซึ่ง สมการที่จะทำให้ได้ผลลัพธ์มันก็คืออะไรครับ win rate ครับ มันจะมีมีตัวแปรที่เรียกว่า win rate มีตัวแปรที่เรียกว่า เอ่อ เอ่อ risk เปอร์เซ็นต์ risk เปอร์เซ็นต์ reward ครับ พวกเนี้ย คุณต้องไปปรับพวกนั้นครับ พี่มาก็บอกว่าเนี่ย เอ่อ ถ้าคุณมีการเนี่ยนะ take profit สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stop loss ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ คุณสามารถทำเงินได้มากกว่าคนที่ take profit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอ่อตัดขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปประมาณนี้นะเนี่ย มันเป็นเหมือนกับแนวทางการ บริหารความเสี่ยงครับบริหารเงินทุนนะจะบอกว่างี้นะฮะ ทำไมครับทำไมทำไมตัดขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงถึงเป็น ให้ผลลัพธ์ที่ ที่แย่กว่าการขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นี่เป็น เป็นมุมมองของคนที่ที่เป็นนัก swing trade นะบอกไว้ก่อนนะคือ <coughs> ทัศนคติและก็วิธีการความอดทนของนัก swing trade กับ กับนักนักเทรดในแบบเรียกว่า position ถือถือถือระยะกลางระยะยาวนี่คนละเรื่องกันนะครับ นัก swing trade เชื่อว่าถ้าคุณขาดทุนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย เอาคืนยากครับ เอาคืนยาก ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณขาดทุนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณต้องทำคืนระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ครั้งต่อไปนะซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โห ยากกว่าการทำกำไรเนี่ยถ้าคุณขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคุณทำคืนที่ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ก็ได้กำไรละแต่ว่าถ้าคุณขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณต้องทำกำไรให้ได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะเท่าทุนนะ ยากนะใช่ไหมเพราะว่า ในแต่ละรอบอะในแต่ละครั้งที่คุณเข้าครับ คุณจะได้หุ้นที่วิ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมติคุณคุณคุณมีสิบตัวใช่ไหม คุณจะได้หุ้นที่วิ่งระดับ ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะมี ผมว่ามีมีเกินครึ่งอ่ะใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณ ต้องการได้หุ้นที่วิ่งระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรอบในสิบตัวเนี่ยอาจจะได้แค่ตัวเดียวหรือบางทีก็อาจจะไม่ได้เลยนะถ้าตลาดมันไม่ดีดังนั้นเนี่ย เหตุผลทำไม ตัดขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ take take profit สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเป็นเรื่องที่ ได้กำไรมากกว่า นี่ในมองนัก swing trade นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ ดังนั้น ไอ้สูตรคณิตศาสตร์เนี่ย ตัวเลขทางคณิตศาสตร์ที่คุณจำเป็นต้องรู้เนี่ยคืออะไรครับ อย่างบอกไปคือคุณต้องรู้เรื่องของนี่ฮะ เดี๋ยวผมผมสรุปนี่นะ เรื่องของ Expectancy ครับ Expectancy เรื่องของ risk reward ครับ เปอร์เซ็นต์ risk นะ เปอร์เซ็นต์ risk ของคุณฮะ เปอร์เซ็นต์ risk เปอร์เซ็นต์ reward นะฮะ เปอร์เซ็นต์ reward และก็ win rate ครับ win rate อย่างน้อย คุณต้องรู้เอาอีกข้อนึงแล้วกันครับ Position Sizing ครับ Position Sizing นะฮะ อย่างน้อยสาม เอ่อกี่ตัวนี้ห้าตัวเนี่ย ต้องรู้ครับว่า Expectancy คุณเป็นเท่าไหร่อ่า เปอร์เซ็นต์ risk เฉลี่ยคุณคือเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ reward ของคุณเป็นเท่าไหร่ win rate ระบบคุณเป็นเท่าไหร่ Position Sizing ระบบคุณเป็นเท่าไหร่ พวกเนี้ย ต้องตอบให้ได้นะครับ ต้องตอบให้ คือถามปั๊บต้องตอบได้ปุ๊บเลยนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ มันเป็นพื้นฐานเลยนะ เป็นรากฐานของการเทรดที่สำเร็จของคุณได้เลยนะ ถ้าคุณยึดมั่น ถ้าคุณใช้ ถ้าคุณมีค่าเหล่านี้ เป็นค่าประจำคุณได้นะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ ถึงแม้ว่าตอนแรกคือเนี่ย บางคนนะ อันเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นลบครับ เป็นลบ ถ้าคุณเข้าใจว่า เข้าใจนะว่าค่านี้มันสำคัญนะ ถ้าคุณรู้จักค่าตัวเองนะ มันจะทำให้คุณ รู้วิธีการที่จะไปปรับปรุง performance ตัวเองให้ดีขึ้นได้ครับ ด้วยการไปนะ ไป เอ๊ะ ถ้าเราได้อยากได้ expectancy ที่เป็นบวกนะ ควรทำยังไงดี เราไปปรับ risk ไหม ไปปรับ reward ไหมครับ ปรับ risk ปรับ reward ไหม หรือว่าหาทางที่จะเทรดให้ได้ win rate มากขึ้น หรือจะไปปรับเรื่องของ position sizing ให้มันเหมาะสม รู้ค่านี้ค่าเดียวครับนะค่าแรกค่าเดียวนี่ มันทำให้คุณรู้จักตัวเองว่าง่ายๆคือรู้จักว่าตอนเนี้ย ฉันดีพอหรือว่าฉันยังแย่อยู่นะฮะ ปกติมนุษย์นักเทรดส่วนใหญ่คือ มักจะไม่สนใจตรวจสอบตัวเองครับ เราเพียงคิดว่าเอ้ยมันเป็นแค่โชคแหละช่วงนี้โชคไม่ดีฉันเลยไม่ได้ไม่ได้กำไร แต่ช่วงนี้ฉันโชคดีเพราะว่าฉันเก่งฉันได้กำไรว่าฉันเก่งแต่ว่าพอพอคุณขาดทุนคุณบอกว่าโชคร้ายว่ะตลาดไม่ดีแต่จริงๆไม่ใช่นะ ถ้าคุณอยากเป็นนักเทรดที่สำเร็จจริงๆในระยะยาวเป็นของจริงนะฮะของจริงที่ว่า ท้าทาย สถานการณ์สภาพตลาดที่ดีและร้ายและคุณยังยืนหยัดได้นั้นคุณต้องเข้าใจนะฮะ คุณต้องมีรากฐานการเทรดตัวเองคือระบบตัวคุณเองครับ การมีระบบมันทำให้คุณสามารถจะยืนหยัด ฟันฝ่ามีจุดยืนครับ ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้และสามารถที่จะ บุกทะลวงบุกตะลุยและ aggressive ทำเงินได้อย่างมหาศาลในช่วงที่ตลาดดีครับ เริ่มต้นครับด้วยการ กลับไปดูครับ ผลการเทรดตัวเองครับทุกคนมีแล้วนะครับนะมีมีอยู่แล้ว สตรีมมิ่งก็บอกแล้วว่าเนี่ย พอร์ตตัวเนี้ยบวกหรือลบนะฮะ ถ้าพอร์ตเป็นลบเนี่ยคุณต้องกลับไปดูต่อนะว่าเอ๊ะทำไมฉันขาดทุน ตัวไหนขาดทุนบ้างทำไมขาดทุนเยอะเอาดูดิ สังเกตเลยครับถ้าคุณขาดทุนเยอะหมายความว่าคุณอะไรครับ เปอร์เซ็นต์ risk คุณสูงเกินไปครับ นะถ้าคุณขาดทุนเยอะนะ ดูนะเปอร์เซ็นต์ risk คุณมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ผมมั่นใจนะว่า ตัวที่คุณขาดทุนอยู่ติดลบเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ มากมายครับ หรือ ถ้าหากว่าคุณ เปอร์เซ็นต์ขาดทุนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผมมั่นใจว่าคุณจะมีปัญหาเนี่ยคือ คุณไปทุ่มซื้อหุ้น บางตัวมากเกินไป Position Sizing คุณมีปัญหาครับ นี่เป็นเรื่องจริงครับที่ สามารถบอกได้เลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจาก Expectancy คุณฮะ Expectancy มันเป็นตัวบอกเหมือนกับสุขภาพครับ สุขภาพหรือเป็น สมรรถนะคุณอะ performance คุณว่าคุณดีพอหรือยัง ถ้าเป็นบวกหมายความว่าอะไรครับ คุณก็จะมีอะไรครับ เปอร์เซ็นต์ reward คือตัวกำไรมากกว่าใช่ไหมพอร์ตตัวพอร์ตคุณจะมีเขียวอะ มีเขียวมากกว่าแดงอะนะครับ และตัวแดงเนี่ยโอ้มัน มันส่งผลกระทบต่อพอร์ตคุณให้เป็นบวกได้เนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า สุขภาพของการเทรดดูผ่านค่าพวกนี้ได้ครับ แต่ถึงนั้นผมว่านะ คือการที่คุณมีพอร์ตเป็นเขียวมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงอะไร เพราะว่าคุณพอรู้แล้วว่า อะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีใช่ไหมแต่ว่าใครก็ตามครับที่พอร์ตคุณติดลบอยู่อะ ต้องคิดแล้วนะผมว่าต้องคิด ต้องคิดต้องถามเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ปัญหามันจะเกิดจากอะไรอ่ะปัญหาเกิดจากอะไรลิ้นพันกันเว้ย พอร์ตฉันติดลบอยู่ มันเกิดจากอะไรกันแน่ต้องถามนะครับต้องกล้าถามนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยโชคชะตาไม่ดีเองไม่ใช่นะคือถ้าคุณ วันๆเอาแต่โทษโชคชะตานะว่าที่ทำเนี่ยตลาดไม่ดีเจ้ามือมันห่วยโอ้เนี่ยกูรูมันหลอกไม่ได้หรอกครับ คุณ คุณเข้ามาในเกมนี้คุณกลายเป็นเหยื่อแน่นอนครับ ดังนั้นลองเปลี่ยนนะเปลี่ยนทัศนคติดูว่าฉันจะดีขึ้นได้อย่างไรถามตัวเองนะว่า ตอนนี้ฉันเป็นยังไงแล้วก็ ฉันจะดีขึ้นได้ยังไงอะไรทำให้ฉันยัง ยังคงอยู่ในจุดที่ติดหล่มอย่างนี้อยู่ กลับไปดูครับย้อนดูเนี่ย ย้อนดูผลการเทรดตัวเอง แล้วคุณลองฟังลองคิดตามดูนะ ถ้าพอร์ตคุณติดลบอยู่ คุณดูซิว่าเออเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตัดขาดทุน ตัวที่คุณขาดทุนอยู่มันมันกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ลอง list ดูนะ ผมผมฟันธงนะว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณขาดทุนอะ มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมหาศาลเลย ทุกตัวเลย แดงทุกตัวเลยเนี่ย การที่พอร์ตคุณแดงทุกตัวนะ มันส่งผลอะไรครับ มันสะท้อนว่า win rate คุณต่ำนะครับ win rate คุณต่ำมาก ระบบคุณมีปัญหานะ คุณอาจจะไม่มีระบบตัวเอง หรือคุณใช้ระบบที่มันไม่ work เลย ต้องปรับครับ ปรับวิธีการเลือกหุ้นคัดหุ้นใหม่นะครับ หรือ ถ้าคุณ ถ้าถ้าเปอร์เซ็นต์ขาดทุนของหุ้นที่คุณถือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปดูครับ Position Sizing คุณว่าคุณ อัดซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่มัน ติดลบเยอะเกินไปหรือเปล่า คุณถัวเฉลี่ยขาดทุนหรือเปล่า พวกนี้ฮะ คุณต้องค่อยๆครับ ค่อยๆทำความเข้าใจแล้วค่อยๆทำให้มันลีนขึ้นนะว่าเหมือนมันกับคุณที่ อยากลดน้ำหนักครับ คุณต้องดูว่าสาเหตุอะไรเกิดขึ้น อะไรทำให้คุณอ้วนอ่ะ ให้คุณกินเยอะมากเกินไปหรือเปล่า อะไรกินเยอะล่ะ ไขมันใช่ไหม ลดได้ไหม เห็นไหมครับเนี่ย มันจะเป็น ถ้าคุณ โฟกัส ไปหาต้นตอเลยนะ คือ ทุกเหตุทุกปัจจัยมันมีเหตุที่เกิดที่เป็นต้นตอแล้วครับ คุณต้องย้อนกลับไปที่เหตุว่าอะไรเป็นตัวให้เกิดทำให้เกิดปัจจัยหรือผลแบบเนี้ย แล้วคุณค่อยๆไปแก้มันครับ รับรองว่า คุณจะได้ประโยชน์ และคุณจะมี สุขภาพทางการเทรดจะดีขึ้นครับ ชีวิตคุณจะดีขึ้นครับ และคุณจะทำเงินได้มากขึ้นนะฮะ ก็แนะนำอีกครั้งก็เล่มนี้นะ ลองไปอ่านดูนะเล่มนี้นะ Killer Trade and Champion นะครับ ลองรับรองว่าคุณจะเห็นอะไรได้ มากกว่าเดิมครับ หรือลองไล่ไล่ดูคลิปผมก็ได้ครับ ผมได้พูดเรื่องนี้ ให้ฟังอย่างพอสมควรนะครับ เท่านี้นะครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ